หญ้าตั๊กแตน จะกินกับส้มตำ หญ้าตั๊กแตนเก็บมาต้วย ต้วย หญ้าตั๊กแตน ต้วย ต้วย เห็นไหมจ๊ะ ที่เก็บมาเมื่อกี้ รสชาติเหมือนเรากินหญ้าค่ะ เห็นเขากินกันเลยอยากกิน รสชาติเหมือนเรากินหญ้า กิน รสชาติจะออกฝาดๆ คล้ายกระถิน แต่ว่าก็เหมือนหญ้าค่ะ ถามว่าจะกินอีกไหม กินค่ะ เพราะว่ามันฝาดๆ อ่อนๆ อร่อยดี เหมือนเรากินก้านมะยม